สวัสดีครับ สาระดีที่ไร่มาตังคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาลองวิเคราะห์ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับต้นทุเรียนนะครับ ซึ่ง ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ แสดงอาการความผิดปกติ ที่ใบอ่อน เป็นในลักษณะ ใบด่างครับ ใบจุดเหลืองด่างครับ เดี๋ยวจะลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันเกิดจาก สาเหตุอะไรนะครับ เนี่ยครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ ดูลักษณะเหมือนจะ ขาดจุลธาตุนะครับเพราะการสร้างคลอโรฟิลล์ไม่สม่ำเสมอ เนี่ยครับ แต่ถ้าว่าขาด จุลธาตุ ก็คงจะไม่ใช่เพราะว่าผม ให้อยู่เป็นประจำครับ พวกแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับเหล็ก แมงกานีส สังกะสีอะไรพวกนี้ผมเติมให้อยู่เป็นประจำนะครับ ไม่น่าจะขาด แต่ถ้าว่า ขาดธาตุหลัก หรือไม่ ธาตุหลักก็ให้อยู่เป็นประจำเหมือนกันครับ สูตรเสมอนะครับ ก็ยูเรียบ้าง สลับกันครับ หรือแม้แต่ ปุ๋ยหมัก ก็ ต้องเติมครับ อันนี้ก็ ตัดไป ในเรื่อง การขาดจุลธาตุและก็ธาตุ หลัก แต่ถ้าคิดว่า เป็นแมลง นะครับ พอดูเหมือนจะโดน เพลี้ยไฟเข้าทำลายเหมือนกันครับคล้ายๆกันครับ เป็นจุดด่างๆหรือไม่ก็ เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยไก่แจ้อะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ไม่เห็นตัว ครับดูแล้ว เพราะว่าผมก็ใช้ ยาป้องกันกำจัด แมลงอยู่ เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเหตุผลทั้ง3ทั้ง อาการ ขาดธาตุ หรือ แมลง ครับธาตุหลักธาตุรอง ก็ไม่ใช่ นี่ครับตัวนี้ก็เป็น ถ้าจะว่าเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเชื้อราต้องเห็นสปอร์ แล้วก็จุดที่เชื้อราเข้าทำลาย จะแสดงอาการจุด ไหม้หรือแล้วก็เป็นวง ดำๆ แต่นี่ก็ไม่เห็นนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ต้นทุเรียน เมื่อถึงฤดูร้อนเนี่ยครับ ก็ เป็นเหมือนกันครับ เมื่อปีที่แล้วผมก็สังเกตดูว่า ทำไมยอดทุเรียนแตกออกมาแล้ว เป็นลักษณะด่าง เหลืองนะครับ เป็นทุกต้นนะครับ ที่แตกยอดอ่อนออกมาในช่วงนี้ ก็เลยคิดว่านะครับผลกระทบ อาจเกิดจาก ความร้อนนะครับ ว่าอุณหภูมิในแต่ละวันเนี่ย ที่ไร่เนี่ยก็ประมาณสัก 40 41 42 นะครับ ถึงขนาดนี้เลยนะครับ พออุณหภูมิสูงขนาดนี้ความเข้มแสง ครับทั้งความเข้มแสง ก็ส่งผล ต่อการสร้างคลอโรฟิลล์ในใบทุเรียน ครับ ซึ่งอุณหภูมิที่ทุเรียน ไม่ชอบก็ขึ้นมาตั้งแต่ 35 องศา นะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงกว่านั้น ทุเรียนก็จะแสดง ความผิดปกติ เพียงแต่เรา สังเกตไม่เห็นเท่านั้นเองครับ ว่า ผลกระทบจากอุณหภูมิที่สูงความเข้มแสง มีมากครับ นี่แหละครับทุเรียนต่างถิ่น เมื่อเรานำมาปลูกในพื้นที่ที่ ต่างออกไปครับ ผล จากการปลูกผลกระทบจากสภาวะแวดล้อมต่างๆ อาจจะไม่มีในทฤษฎีนะครับใน งานวิจัยต่างๆเรามาปลูกอาจจะเจอ โรคใหม่ๆ นี่ครับ ต้นนี้ ทุเรียนอายุ3 ปี เป็นเหมือนกันครับ ใบด่างจุด เหมือนมันสร้างคลอโรฟิลล์ได้ ไม่เต็มที่นะครับ เนี่ยครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกิดจาก ความเข้มแสงอุณหภูมิที่สูงร้อนนะครับ จึงส่งผลกระทบต่อการสร้างคลอโรฟิลล์ เมื่อวิเคราะห์เข้าไป ลึกๆนะครับ การแตกยอดทุเรียนในหน้าร้อนนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบ เล็กๆนะครับ ยอดมีสีเหลือง ไม่ การสร้างคลอโรฟิลล์ ก็จะช้านะครับ เพราะว่าถ้าทุเรียน เร่งสร้างคลอโรฟิลล์ ในใบอ่อนให้เร็ว ก็เท่ากับว่า ใบต้อง สามารถที่จะรับแสงสังเคราะห์แสงได้เร็ว ซึ่งในช่วงหน้าร้อนความเข้มแสงก็มีมากทั้งอุณหภูมิสูงนะครับ ถ้าทุเรียนเร่งสร้างคลอโรฟิลล์ในใบอ่อนเร็ว ก็จะทำให้ ยอดอ่อนไหม้ได้ นะครับทุเรียนจึง สร้างคลอโรฟิลล์ขึ้นมาช้า และก็ใบอาจจะ คลี่ได้ไม่เต็มที่นะครับ เพื่อลดอุณหภูมิ ลดแสงที่จะมากระทบ ใบทุเรียนที่แสดงอาการเหล่านี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบ ต่อการเจริญเติบโตของต้นทุเรียน มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ปล่อยไว้สักระยะหนึ่ง ใบที่แสดงอาการก็จะเป็นปกติ เพียงแต่ว่าอยากจะรู้สาเหตุนะครับ ก็ ต้องมีสาเหตุนะครับ ถึงทำให้ทุเรียนแสดงอาการ นี่แหละครับ สำหรับ ท่านใดที่ประสบปัญหานี้แล้ว รู้สาเหตุและวิธีแก้นะครับ ก็ ร่วมแชร์ประสบการณ์ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ